สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่อง สะระแหน่ยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนปล่อยเป็นแสน ไปไสนอจ้ะนอ มาเซฮายกันหน่อยเซ มาเซฮายกันหน่อยสิคะ ไม่ได้มาทักทายตั้งนานหลายวัน คลิปกะขี้คร้านพี่น้องเอ้ย <coughs> มันบ่มีงานใดง่าย บ่มีงานใดยากดอกพี่น้อง มันติดอยู่คำเดียวคือขี้คร้าน มื้อนี้ทำงานแล้วเรียบร้อยนะคะ บางคน <laughs> ว่าใดก็ บางคนเนาะ บ่ต้องว่าบางคนละ ข่อยเอง สมัยแต่กี้นั้น สมัยแต่กี้นั้น บ่ทันได้ผ่านหยังก็หมั่น หมั่น หมั่น ตอนนี้ก็หมั่นแหน่ บ่หมั่นแหน่ คาแต่ไปเบิ่งซีรีส์พี่น้อง เอ้า ผู้ใดขับรถเข้ามา ว่าสิไปตลาดจ้ะ ก็เลย โอ๊ย ทักทายกับพี่น้องจักหน่อยเนาะ มื้อเช้ามีคอมเมนต์หนึ่งจ้ะ คอมเมนต์ผู้ใดนอ ข่อยลืมชื่อ ถ้ามาเบิ่งกะสิตอบ สิเว้าให้เด้อจ้ะ เพิ่นว่า เลยา ว่าซั่น วิเคราะห์มาลีเฮ็ดข้าวผัดดู ว่าซั่น ข่อยสิวิเคราะห์ให้หมู่เจ้าฟัง <coughs> สวัสดีค่ะคุณวีวอ เป็นจั่งใดสบายดีบ่ มื้อวานข่อยคาแต่เบิ่งซีรีส์เกาหลีพี่น้อง มันเป็นตอนๆ เนาะ อะไรวะ อะไรวะ สูตรรัก อะไรอะ สูตรรักมัดใจ อะไรสักอย่างอะแหละ เป็นเชฟสมัยใหม่ย้อนยุคไปอดีต ราชวงศ์โซชอนเนาะ มาเป็นตอนๆ พี่น้อง เน็ตฟลิกซ์กำลังมาได้สามตอน สามตอน สี่ตอน ข่อยก็เลยไประเหยอยู่พุ้น ข่อยก็เลยบ่ได้อิหยัง มาเว้าเรื่อง <coughs> สูตรเด็ดมัดใจสามี หวัดดี ข้าวผัดในตำนาน ใครว่าบอกให้ฉันตอบให้ ฉันจะมาตอบนะคะ คุณอันนี้ไปไหน มาเด้อ มาเด้อ สิบอกให้ฟัง ผู้ใดเนาะ ข่อยเบิ่งคอมเมนต์ก่อนมื้อเช้านี่ คลิปมื้อเช้านี่แหละ แล้วว่ามาคอมเมนต์ให้ข่อยว่า เลยา <laughs> เจ้าวิจารณ์การทำข้าวผัดของมาลีให้แน่ พูดถึงข้าวผัดในตำนานเนาะ ก็ต้องออกตัวก่อนนะว่า ทำอาหารไม่เก่ง ทำอาหารพอได้ ตอนมาอยู่สโลวีเนียใหม่ๆ เฮ็ดกับข้าวบ่เป็นเลยล่ะ เฮ็ดกับข้าวบ่เป็น เฮาซื้อกินเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าด้วยทั้งนี้ทั้งใด ใดๆ ฮูนี่โทรมาทำไมจ้า อุ้ย ว่าแต่ขึ้นไลฟ์โลด โทรมาหาสันโลด โอ้ย ฮัลโหล Zdravo. Ob šestih, jo? Okej, lahko. โอ้ย Adiós เช้าๆ ปอบทางมึง นั่น เห็นบ่ นั่น ว่า <coughs> ด่าออกสื่อไปแล้ว <coughs> อันนี้กันบ่ว่าซั่น สภาพจั่งซี้ก็มีคนถามเด้พี่น้อง เบิ่งมันความเป็นตาซังของคนเนาะ ความเป็นตาซังของคนน่ะ ความเป็นตาซังของคน โทรมาจั่งใดโทรมาถามกันว่าซั่น บ่ได้อยากปานนั้น แนมเบิ่งสภาพเสียงสั่นว่าซั่น เออ อันข้อยมา 6 โมงได้บ่ว่าซั่น ข้อยมา 6 โมงได้บ่ล่ะว่า พอเฮาสิวาง เฮาบอกว่าได้ว่าซั่น บัดพอสิวาง อันนั้นได้บ่ว่าซั่น ภาคทางมึงเอ้ย <laughs> สบายดีจ้า สวัสดีจ้าน้องเลยากดให้แล้วเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ คุณพล <laughs> หัวเราะ คุณวีบอกหัวเราะ อีหลีพี่น้อง <coughs> เสียงสั่นเถ่าว่าซั่น อัน 6 โมงว่างบ่ว่าซั่น เฮาก็ว่างเนาะ 6 โมงข้อยว่าง ข้อยว่าข้อยสิไปตลาดเนาะ แต่ข้อยมาขึ้นทักทาย มาพูดเรื่องกับข้าว ข้าวผัดในตำนานเนาะ คือข้อยน่ะมาอยู่ต่างประเทศ ข้อยเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นเด้พี่น้อง เฮ็ดกับข้าวบ่เป็น เพราะว่าสมัยเป็นเด็กน้อยน่ะ ก็คือย่าเฮ็ดให้กินเนาะ ย่าหรือว่าแม่ บ้านนี้ก็น้องชาย น้องชายเป็นคนเฮ็ดกับข้าวเก่ง ก็เฮ็ดได้นิดหน่อยถึงปานกลาง ที่ได้เว้าในคลิปเก่าไปเนาะ แกงเห็ด แกงหน่อไม้ แนวบ่มีเลือดมียางนี่คือข้อยเฮ็ดบ่เป็นเด้ ข้อยเฮ็ดบ่แซ่บ เฮ็ดได้บ่ เฮ็ดได้ แต่มันบ่แซ่บ ข้อยรู้สึกว่ามันเป็นเจลเร็ว แต่ถ้าอ่อมอิหยังกะซ่างที่ใส่โปรตีนที่มีเนื้อสัตว์ลงไปได้ บ่ว่าสิเป็นอิหยังกะซ่าง อันนั้นได้นะคะ แล้วก็มาอยู่เมืองนอก บาดนี้เฮ็ดจั่งใด มันบ่มีร้านให้เฮาซื้อกินเนาะ อาหารไทย เมื่อก่อนข้อยมาอยู่นี่ สโลวีเนียก็ถือว่าอึดอยู่เด้พี่น้อง อึดอาหารไทย กะ <coughs> ถ้าไผอยู่ต่างประเทศเนาะ สิฮู้ว่ามันสิแบบบักพริกอิหยัง บักพริกหน่วยกลมๆ น่ะพี่น้อง ข้อยไปเจอ บัดนี้ข้อยก็มาต้มปลา ไอ้ผักชีบ่มีก็ใส่ใบอะไรนะ พาสลีย์เหรอ ใช้พาสลีย์ใส่แทนผักชีเนาะ เออ แล้วก็ต้มปลาใส่อิหยังก็ว่าไป แล้วบักพริกอันนั้นเผ็ด เผ็ดจนแสบตูดพี่น้อง หน่วยกลมๆ นั่น หน่วยกลมๆ เผ็ด อัน หาให้จักคนแหน่เว้ย <laughs> อันบัดนี้ก็มีโอกาสจับพลัดจับผลูได้ไปเรียนทำอาหารพี่น้อง ข้อยบ่ได้อยากไปเรียนเองดอก พอดีเพื่อนสาวข้อยนะพี่ โอ้ย ข้อยว่าอยู่ที่คาดผมที่สุดที่รักข้อยอยู่ไส อัน มีโอกาสจับพลัดจับผลูได้ไปเรียนคอร์สทำอาหาร มีใบประกาศนะเนี่ย แต่ตอนนี้ใบประกาศอยู่ไหนไม่รู้ ยัดไว้ฮูใดบุนี่ เสียเป็นแสนพุ้นเด้อ แต่ว่าก็ไม่ได้เรียนเอาวิชาครูหรอกนะ จริงๆ ก็ครูที่ดีที่สุดก็คือครูยูทูบเนาะ ช่องสูตรอาหารที่เฮ็ดดีที่สุดเด้อพี่น้อง โฆษณาช่องให้เพิ่นแหน่ เพราะว่าข้อยก็เป็น FC เพิ่น ไอ้กินได้อร่อยด้วย สูตรอาหารคือเลิศมาก แล้วก็ถ้าเป็นเมนูของหวาน อะไรนะ แม่ซีแม่น้องมดดี้ สูตรอาหารขนมหวานนี่ เออ คือเลิศ ทำอาหารคาวยังง่ายกว่าอาหารหวานเด้พี่น้อง เพราะว่าอาหารหวานนั้นผิดสูตรน่ะมันเพี้ยนโลด มันเป็นไปอัน มาเลอะมาเตอน่ะนะ หั่นล่ะค่ะ อันเกริ่นชีวิตเจ้าของก่อนเด้อ ก่อนสิไปวิเคราะห์การเฮ็ดข้าวผัดในตำนานเด้อจ้ะเด้อ เกริ่นได้ไง มีหลักฐานอะไรเลยยา ฉันจะเปิดให้พวกเธอดูนะ ฉันมีเพจทำอาหารด้วยนะ ฉันไม่อยากคุย เออ ฉันก็ทำไว้กิ๊บเก๋ตามประสาฉันนะจ๊ะ ผู้ใดว่างๆก็มาติดตามได้นะ แต่ถ้าไม่ว่างก็ไปติดตามเลยาชาแนล ชะนีมีช่องหนูนะ นี่คือเพจทำอาหารของอีฉันนะคะ อีฉันมีเพจทำอาหารของอีฉันเป็นส่วนตัวนะคะ นี่คือนะคะ นั่งเปเจออยู่นี่คืออีฉันนะคะ เห็นไหมเนี่ย ชื่อเพจว่าอะไรเนาะ ชื่อเพจเป็นภาษาสโลวีเนียนะคะ Enostavno Tajsko kuhanja แปลว่า Z Lejo เพ็ญพิมพ์ Z Lejo Z ตัว Z แปลว่ากับเลยาเพ็ญพิมพ์นะคะ คือแบบว่าทำอาหารไทยง่ายๆ กับเลยาเพ็ญพิมพ์นะคะ เข้ามาก็จะมีโพสต์รูปอาหงอาหารเมื่ออดงอดีตอะไรก็ว่าไป อีฉันมีเพจทำอาหารนะคะ แต่ก็ไม่ได้จับเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าขี้คร้านนะคะ เออ ด้วยความคร้านเนาะ ยามมันก็เฮ็ดพี่น้อง เพีย ฉันกะหนึ่งในตองอูอยู่เด้อ อย่าว่า ก่อนสิไปวิเคราะห์วิจารณ์อาหารเขาเนาะ ก่อนสิไปวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์อาหาร ไอ้ เขาเรียกอะไรนะ ข้าวผัดในตำนานว่าติ พุ้นเด้อ ฉันได้ไปจัดออกตลาดอยู่กลางเมืองหลวงพุ้นเด้อ หมู่เจ้าเห็นข่อยบ่ เสื้อสีดำมันนะ ออกตลาดกลางเมืองหลวงพุ้นนะ ขายดีบักคักเลย พุ้นน่ะ อย่าว่า อย่าว่าเป็นแต่เว้าพื้นคนหลายเถอะเว้ย อย่างอื่นก็เป็นอยู่ อันยิ่งมาตอนช่วงโควิดพี่น้อง โควิดเป็นหยัง โอ้ย บ่สุดแต่สิสรรสร้าง เฮ็ดฮอดเค้กพุ้นเด้ข่อย เออ โอ้ หลากหลายนะคะ ไปติดตามได้นะคะ นี่นะคะ เคยเป็นเชฟได้ พวน จะเห็นบ่ เรียนเป็นจริงเป็นจังอีหลีเด้ ข่อยเป็นคนซีเรียสตัว ถ้าข่อยหยังข่อยต้องแบบว่า ฉันต้องสำเร็จแล้ววะ อะไรประมาณนู้น นู่นเด้ค่ะ สวนดุสิตพุ้นเด้ อย่าให้คุย <laughs> ว่า อย่าให้คุย คุยแล้วขึ้นหน้าว่ามันสิวจ้า เออ ก็วกกลับมาเรื่องข้าวผัดในตำนานเนาะ ข้าวผัดกับสิ อันอาหารใดๆ มันก็มีหลายสูตร คือเพิ่นว่าแหละพี่น้อง มันก็มีหลายสูตร แต่ว่าที่มาลีทำมันเหรอ อย่าให้เอิ้นว่าข้าวผัดซะแม่เอ้ย อันเจ้าฮู้จักข้าวก้นบาตรพระวัดป่าบ่ บางคนถ้าเพิ่นเกิดอยู่กรุงเทพฯ หรือว่าเพิ่นสมัยนี้ หลายคนอาจสิบ่ฮู้จักเนาะ <coughs> ข้าวก้นบาตรพระวัดป่า เดี๋ยวให้เว้าก่อน เดี๋ยวสิหลง เดี๋ยวสิมาทักทายเอฟซีด้วยจ้ะ อัน ถ้าเป็นคนบ้านนอก คนแถวอีสาน เฒ่ารุ่นข่อยแหน่จักหน่อยนี่ เขาสิฮู้ว่าสิมีพระกรรมฐานเด้ นั่นคือพระวัดป่าสายธุดงค์อะเนาะ เวลาเฮาเอาของไปถวายเพิ่นเนี่ย เพิ่นสิเทรวมกันใส่บาตรเด้พี่น้อง มันก็สิเป็นเอเล่ <coughs> เขาเจ้าก็สิแบ่งมาบ้าน เขาเจ้าว่าได้บุญ เขาเจ้าตั๋วกัน โว้ย มันก็สิบูดแล้วเนาะ บ้านอันข้าวผัดมาลีสิเป็นจั่งใด เป็นจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ก็เข้าใจได้อยู่ว่านางเฮ็ดกับข้าวบ่เป็น นางเฮ็ดกับข้าวบ่เป็น นางก็สิบ่ซ่างโพด ยูทูบก็มีหลายโพด อัน ยูทูบก็มีหลายโพด ก็ซ่างบ่เบิ่งเนาะ ข้าวผัดถ้าจะผัดแบบสูตรร้านอาหารให้มันแห้งๆ หอมๆ เขาก็ใส่เนยนะคะ เนยค่ะ กระเทียมใส่ค่ะ นะคะ ไข่ ผัดไข่ให้สุกไปค่ะ จนไข่หอมพู้นล่ะ ค่อยใส่ข้าวที่ ข้าวเย็นมาผัดค่ะ จนข้าวน่ะกระเด้งตุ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 ้งพู้นล่ะ จนเม็ดมันกระเด้ง ข้าวสุกจนได้กลิ่นหอมนะคะ ใช้เนยแทนน้ำมันจะหอมมากนะคะ แล้วส่วนผสมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยค่ะ มีเกลือ <coughs> โอ้ย คือไอวะ มีเกลือ น้ำตาล พริกไทยนิดหน่อย แล้วก็โรยต้นหอมก็แค่นั้นนะคะ มันจะได้ข้าวร่วนนะคะ ก็จะเป็นข้าวร่วนเหมือนร้านอาหาร แต่ว่าสูตรอีสานบ้านเฮาบางคนก็เนาะ ใส่บักเขือเทศ ใส่หยังกับใส่ไปแล้วแต่สูตรไผสูตรมัน แต่มันก็ไม่เป็นเอเล่เหมือนข้าวก้นบาตรนะจ๊ะ ให้วิเคราะห์ข้าวผัดในตำนาน เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อน อันคุณวีโวอ่านแล้วเนาะ สบายดี สวัสดีจ้าคุณป้อม กดไลค์ให้แล้วนะคะ คุณวีโวหัวเราะ อันกดไลค์ให้แล้วด้วยค่ะ คุณชุดขอบคุณค่ะ หาให้จักคนแน่ ดีครับ ดีค่ะ คุณบ่าวคอน สวัสดีทุกท่านค่ะ หั่นละ บ่แม่นว่านั่งอยู่ซื่อๆ เดี๋ยวผู้ลางคน FC เพิ่นสิกายมาพ้อก็สิว่า เว้ย เจ้าของเฮ็ดกินเป็นหรือเปล่าหรอก ก่อนสิมาวิพากษ์วิจารณ์เขา ข้าวผัดเฮ็ดได้หลายสูตร เออ เว้าเรื่องข้าวผัดได้หลายสูตร หมู่เจ้าอย่าปากดังเด้อ ข้อยไปอิหยังวะ ข้อยไปแมซิโดเนียแม่นบ่ มื้อหนึ่งข้อยก็หลงพลาด หมู่เจ้าต้องเข้าใจเนาะ มื้อนั้นข้อยเดินทาง ถ้าไผเป็น FC ข้อยมาแต่ต้นสิเห็นว่าข้อยตื่นขึ้นมาเดินทางไปตั้งแต่ 6 โมงเช้าเนาะ เพื่อสินั่งรถตู้ไปสนามบิน มันบ่จะประมาณชั่วโมงหนึ่งล่ะ ไปบาดนี้ก็ไปรอเช็คอินอยู่ ก็ไปฮอดมันก็เมื่อยด้วยกว่า อากาศมันร้อน ข้อยกินเบียร์แม่นบ่ บัดข้อยก็อยากกินอาหารไทยเนาะ ข้อยก็เลยเว้ากับญาติข้อยว่า อัน เบบี้ ว่าซั่น เฮาไปกินอันอาหารไทยป่ะ ฉันเห็นร้านแล้ว มันมีอยู่สองร้านพี่น้อง หมู่ข้อยก็ย่างตามเนวิเกเตอร์ไปเนาะ ย่างไปปุ๊บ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  ไปสอดอีกร้านหนึ่งพี่น้อง เขาเจ้าเอาเส้นผัดใส่แคชอัพให้ข้อยกิน ข้อยแต่เป็นคนเหนือนี่แหละ เขาเลยว่า เอ้า อันผัดไทยเฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดจั่งซี้ติจ้า ว่าซั่น อ๋อ ผัดไทยมันมีหลายสูตร เรามาหาเอาเงินครับ เราทำงานหาเงินครับ เราไม่ได้หา เอาไหม มันก็แม่นอยู่ แต่ว่ามันเป็นเส้นใส่แคชอัพจริงๆ เด้ ข้าวก้นบาตร แม่นจ้ะ ข้าวก้นบาตร เกิดทันบ่คุณธนพัฒน์ เกิดทันบ่จ้ะ ข้อยทันเด้ แต่ข้อยบ่กินดอก ข้อยเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งพี่น้อง โรคจิตคืออะไร อะไรที่เป็นแกงเป็นน้ำข่อยบ่มักเอา อันด้วยความฝังใจนั่นล่ะพี่น้อง ย่าข่อยไปเอามา ย่าข่อยไปเอามา สวัสดีจ้ะ สโลวีเนียคนสวย สวัสดีจ้ะ อันย่าข่อยไปเอามาพี่น้อง อันเพิ่นไปวัดแล้วเพิ่นเอามาแล้ว ข้าวก้นบาตรเนาะ มาให้หลานกินจั่งซี้แหม ข่อยเป็นเด็กน้อยแหม เออ ข่อยเป็นเด็กน้อย วาย ข่อยมาสิกินเลย ข่อยคอแข็งเนาะ วาย <laughs> ข่อยก็เลยเป็นโรคจิต คือแบบว่า พวกผัดกะเพราผัดอะไรอย่างนี้ราดข้าวได้อยู่สำหรับข่อยเด้อ แต่สิเอาแกงเผ็ดแกงแดงมาตักราดข้าว คือเจ้าข้าวเจ้าขาย โอ้ย ข่อยบ่กินเด้อ ข่อยบ่กินเด้อ วาย คอแข็ง เอ้ย อัน ฝากเชียร์อีหล่าหมิวชลธิชาแหน่เด้อจ้ะ น้องหมิวอะเหรอ ที่ 13 12 ปีน่ะเหรอ เฮ้ย นางน่ารักอยู่นะ ใช่ไหม คนนี้ใช่ไหม ก็มีอีกคนหนึ่งวันใหม่ใช่ไหม แล้วมีไผอีก เห็นอยู่ เห็นอยู่จ้ะ เห็นอยู่ ข่อยก็ยังชื่นชมอยู่เด้อว่าอัน เด็กน้อย 13 ปีแหมมาพากันเก่งโพด แต่ข่อย 13 ปีน่ะ ว้าย ข่อยยังขัดแม่ข่อยเสยแต่เว้ยอยู่เด้อ ผู้ฮ้ายอยู่เด้อ แต่ว่าขัดเป็นตาหน่ายเด้อ เออ หั่นล่ะ กะเชียร์กะเบิ่งเบิดนั่นล่ะจ้า ข่อยรู้สึกอยู่ว่า ไอ้ พอตอนนี้เนาะ โอ้ เว้าละแล้วลามไปหลายเรื่องเนาะ สำหรับความรู้สึกข่อยนะ ปีนี้ข่อยมองว่าสาวน้อยนี่ก็ลง สาวน้อย 1 สาวน้อย 2 เขาเจ้าลงโตหลายๆ อย่างเนาะ เปิดตัวศิลปินใหม่มาน่ารักตะปุตะปิ ก็ไม่ได้มีกระแสดราม่าอะไรเหมือนรอบที่แล้ว อันนี้เราก็ต้องพูดความจริงเนาะ เว้าความจริงเนาะ เว้ากันแบบซื่อๆ เว้ากันแบบตรงๆ สมัยแต่ก่อนเขาก็ยอมรับอยู่ว่า เออ เปิดมาแล้วคนนั้นจะแข่งอันนี้หรือเปล่า คนนี้จะแข่งอันนี้ ไม่ แต่เห็นมาสอง ตั้งแต่สังเกตตั้งแต่เข้ามา มันก็มีแต่ความน่ารักเด้ บ่ได้มีหยังเด้ เดี๋ยวนี้มีแต่ว่า มีแต่สิม่วนไปหน้า เอาอีหลีแล้วนั่น ก็ดูหมดจ้ะ เบิ่งเบิดทุกคน เบิ่งเบิดล่ะจ้ะ ถ้าเลื่อยผ่านไปเบิ่งอยู่ แต่ว่า อันลางเทื่อก็จักสิเว้าหยังนะจ้ะ เบิ่ง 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 อันน่ารักเบิดอยู่ เด็กน้อยมาใหม่ โอ้ย มีแต่ผู้เก่งๆ สมัยเป็นข่อยเป็นเด็กน้อย ว้าย จักแม่นอีหยังแหล้ว ม.1 13 ปี ม.1 เนาะ ข่อยสิไปเฮ็ดหยัง ข่อยมีหน้าที่ไปโรงเรียน กลับมานอน กินข้าว ฮอดแต่แม่ผูกปิ่นโตให้กินพุ้นน่ะ รีวิววิเคราะห์ให้จักคลิปนะครับ หมิวชลธิชา เดี๋ยวจะดูให้นะจ๊ะ เห็นอยู่ เห็นอยู่ ยังไม่ลงดีเทล เดี๋ยวจะรีวิวให้ สอบเลย <coughs> มักเลยารีวิวบ่จ๊ะ <laughs> เลยารีวิวเนี่ยบ่จงได้ เออ อันดีก็ว่าดี เลยารีวิวดีก็ว่าดีเด้ บ่ดีสมควรแก้ก็สมควรแก้เด้ แล้วแต่ผู้สิคิดเนาะ แต่บางคนเพิ่น ถ้าบางคนเพิ่นบ่เข้าใจ เฮาก็เข้าใจว่า อุ๊ย ไปติเด็กทำไม เด็กทำมาหากิน ฉันเข้าใจว่าเด็กมาทำมาหากิน แต่ว่าการมาทำหากินทุกอาชีพ เฮาก็ต้องมีความเป็นโปรเฟสชันนอลในอาชีพเฮาแม่นบ่พี่น้อง มันก็จึงจะเลิศนะคะ 13 ปี คนร้อยเอ็ด แม่นเจ้าเว้า อันบ่ลำเอียงดี มื้อบ่ลำเอียง ลำเอียงเฮ็ดหยัง บ่ลำเอียงจ้ะ อัน คือแบบว่าข่อยมองแล้วเซตนี่เลิศอยู่ก็มีไผอีก มีน้องวันใหม่น้องหญิง น้องใครอีกเห็นชื่อแวบๆจำชื่อไม่ได้หมดจำชื่อไม่ได้หมดจำชื่อไม่ได้หมด แต่เขาก็เห็นว่าสองคนนี้ก็เด่นออกมาอยู่นะ เด่นออกมา เด่นออกมาคือมองว่าเด็กน้อยเขาเป็นคนแบบว่ากล้าแสดงออกเดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดเป็นคลิปให้เดี๋ยวข้อยไปเบิ่งคักๆก่อนข้อยก็มื้อวานเอ้ยผู้ใดถือเลขแน่พี่น้องมื้อวานเด้อจ้าฉันเห็นอยู่เด้ออุ๋งอิ๋งนั่นอันใส่เสื้อเบอร์13ฉันคิดในใจมันต้องออกเลข13นี่ล่ะวะรู้อยู่เด้ แต่ว่าข่อยน่ะบ่ซื้อเลขมาประมาณ3-4งวดแล้วพี่น้องข่อยบ่ซื้อญ้อนหยังข่อยซื้อล่ะมันบ่ออก มันสิแม่นปานใดฮอดข่อยบ่ออกข่อยเป็นคนบ่มีดวงทางนี้แต่น้องสาวข่อยน่ะว้ายซื้อเลขอันถูกดีข่อยก็เลยบ่ซื้อข่อยเซาซื้อเลขข่อยเซาซื้อเลขเซาซื่อๆเซาเล่นจ้ะแต่มื้อวานข่อยรู้อยู่เด้ปกติข่อยถ้าข่อยสิอันนี้ข่อยสิโพสต์ให้อันนี้อยู่แต่ข่อยคาแต่ติดซีรีส์พี่น้องคาแต่ติดซีรีส์ออก31อีหลี <coughs> บ่ลำเอียงล่ะเนาะก็เว้าอีหลีเนาะเว้าอีหลีน้องก็เก่งอยู่หน้าเป็นสาวเด้หน้าเป็นสาวแฮงวันใหม่กับน้องหมิวนี่หน้าท่าทางเป็นสาวท่าหน้าเขาเป็นสาว แต่อันนั้นเรื่องคือเว้าถึงว่ารูปร่างลักษณะเนาะเหมือนโตเป็นสาวนะเหมือนคนเป็นสาวเหมือนคนเป็นผู้ใหญ่คือเทียบกับข่อยสมัยข่อย13ปี <laughs> เสียข่อยไปค้นหารูปให้เบิ่งอยู่บอกโอ๊ยจักว่าแม่นอีหยังขี้ไคบ่ทันได้หลอน อันนี้เขาเจ้าเป็นสาวจึ่งผึ่งแหมเออกล้าแสดงออกเก่งเก่งมากเลยแหละเด็กน้อยสมัยนี้เก่งเก่งหลายต้องยอมรับ อันเบิ่งอาอายคือกันอาอายอาอายก็เก่งอาอายลำเรื่องได้แหมเอ้าสู่ตุเฮาเจ้าข่อยไปอยู่ไสมาเฮ็ดหยังอยู่แต่กี้เนาะแต่ก็อย่างว่าแหละสมัยเฮานั่นสมัยเฮาอาจจะเฮากับเราหรือเปล่า คุณอันแมทแม็กเฮารุ่นเดียวกันหรือเปล่าบ่รู้สมัยรุ่นที่ข่อยเกิดเนาะมันปียุค90น่ะเนาะเพลงสมัยก่อนมันจะมีแต่ RS แกรมมี่คีตาอะไรก็ว่าไปใช่ไหมคือมันจะมีเพลงเป็นแบบว่าเป็นเพลงเขาเอิ้นว่าหยังเพลงที่เป็นสตริงสากลหลายกว่าเนาะหลายกว่าคนสิมาฟังลำถ้าฟังลำอยู่คงตะพันอีหลีก็มีแม่ใหญ่จินตลาแม่นบ่แม่ใหญ่สิริพรอำไพพงษ์หมู่นี้แม่นบ่พี่น้องที่ฟังแล้วเข้าหูเฮาร้องได้ อันข้อยอยู่ป.1รู้ว่าเพลงหยังดัง คิดมาอุราช้ำหนัก <laughs> อันนี้คือเพลงดังเด้ข่อยอยู่ป.1เด้อเออ แล้วก็ นั่นแหละ คนไอ้รุ่นยุคข่อยนี่ก็เลยสิไปเป็นแบบว่าถนัด90อิหยังก็ว่าไปเนาะสมัยก่อนพี่โป่งหินเหล็กไฟอิหยังก็ว่าไปแต่กี้นั่นโรงเรียนข่อยเด้อเพิ่นเปิดรับคอนเสิร์ตมาเด้อคอนเสิร์ตเขาว่าแม่นครูอาทิตย์มาเมืองอุบลแหมเมืองอุบลมีสนามบิน นักร้องมา นักร้องมานี่บ่เป็นอันอยู่อันเรียนดอกพี่น้อง เออ บ่เป็นอันอยู่อันเรียนย้อนหยัง เขาเวทีมาตั้ง บาดนี้ยามมื้อเช้าไปไส พู้น ขี่มอไซค์นาลีเนาะ เสื้อพละเพิ่นสีชมพูเนาะ สีชมพูอะไรวะ ชมพู ชมพูเข้มไม่ถึงบานเย็นหรอก กรมท่าชมพู เป็นหมูอยู่กลางสนาม ไม่ใช่ เสื้อพละสีชมพูเต็มสนามบินเมืองอุบล ขี่มอไซค์ไปฮับศิลปิน บาดนี้ตกบ่าย 3 มาบาดนี้ เขาเจ้าก็สิเอาศิลปินใส่รถแห่พี่น้อง แห่อ้อมเมือง แห่อ้อมเมือง ข้อยเกิดตั้งแต่พ่อใหญ่ก๊อตจักรพันธ์ยังบ่ได้ร้องเพลงลูกทุ่งพุ้นเด้อ ก๊อตจักรพันธ์เมื่อก่อนร้องเพลงสตริงนะจ๊ะ เออ <coughs> นั่นล่ะ มาเว้าสู่กันฟัง เว้าไปเรื่อยเปื่อย มาเริ่มมาเตอ จักสิตบเฮ็ดหยังดอกแป้ง ตบไปก็ส่ำนั่นล่ะวะ เห็นบ่ นั่งตบคุชชั่นซื่อๆ ผู้ชายโทรมาขอ ว่าซั่น <laughs> อยากหัวเจ้าของคัก โอ๊ย สิมาอยากฉันหยังล่ะ อุ้ย ลืมเล่าให้ฟังนะ เนี่ย เขาไปดิวดาราดังมานะ ไม่ ดาราดัง ผู้ใดรู้จักเสียงวิหคไหม รู้จักยายสาเสียงวิหคไหม ฉันไปดิวนางมันนา เออ ตอนนี้นางอยู่ข้างบ้านฉันนี่จ้า <laughs> แต่ว่าบ่รู้ว่านางสิได้กลับไทยก่อนหรือเปล่า เพราะว่าอะไร ถ้าใครเห็นค่อยโพสต์หน่อย <laughs> วันที่ 9 เดือน 11 ลอยกระทง ลอยกระทงปีนี้มันตรงวันที่เท่าใด วันที่ 5 พฤศจิกาใช่ไหม วันที่ 5 พฤศจิกา <coughs> โอ๊ย ข่อยเป็นหยังวะ บ่แม่นโควิดดอก บ่พอเหล้า มื้อนี้บ่ได้กินเหล้าอยู่ อัน เด็กน้อยก็ถามกันมาหลายเนาะ ยาย ว่าซั่น เอื้อย บ่มาซาเกร็บแหน่บ่ ว่าซั่น บาดนี้พอดีน้องคนหนึ่งเนาะ จากน้องเบส เบสธีรนัยที่นางเป็นนักร้องเดินสายอยู่ในยุโรปนี่แหละ นางเป็นเจ้าของร้านนวด แต่ว่าทำอาชีพนักร้องด้วยความรักนะคะ ชีวิตจริงคือเจ้าสัวนะจ๊ะ ชีวิตจริงคือเจ้าสัว แต่เดินสายร้องเพลงทั่วยุโรป ข้อยเห็นนางโพสต์ นางไปงานอยู่ไสเนาะ นางสิไปงานอยู่ไส <laughs> นางก็เลยโพสต์เพลงปลายฟ้า มีมาว่าซั่น ข้อยเลยว่า มันหล่อฉันคักแท้น้อ ว่าซั่น เอาซาเกร็บซะน้อ ข้อยก็เลยหลังบ้านไป <laughs> เบส วันที่ 9 ว่างบ่ล่ะ โอ้ย ว่างเอื้อย ว่าซั่น มาซาเกร็บเอื้อยสิจัดให้ ว่าซั่น ก็ไปดิว เด็กข้อยคนหนึ่งน้องออย ว่าง พร้อมไป คิดไปคิดมาวันนี้ ข้อยก็เลย เอ๊ะ ตลกชื่อดังก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล ไปดิวดีกว่าเนาะ ก็ได้นะจ๊ะ ได้ ถ้านางไม่ได้กลับเมืองไทยนะจ๊ะ รับรองวันที่ 9 เดือน 11 นี้ 9 November 9 พฤศจิกายนนี้นะคะ ซาเกร็บต้องลุกเป็นไฟ ซาเกร็บต้องลุกเป็นไฟ ตอนนี้อีฉันรอเมลคำตอบจากสถานที่อยู่นะคะ ส่งไปคุยแล้ว ส่งอีเมลไปแล้ว ถ้าโทรไปย้านคุยกันบ่รู้เรื่องก็เลยส่งอีเมลพี่น้อง รออีเมลอยู่ว่าเพิ่นสิตอบกลับมาว่าจั่งใด ก็จะขอว่างานเริ่ม ตอนนี้ข่อยเริ่มในใจแล้วก็คืองานเริ่มที่บ่ายโมงหรือว่าเที่ยงนะคะ ก็ยาวไป ยาวไปดึกๆเลย ยาวไปดึกๆนะคะ ในกิจกรรมในงานก็จะมีประกวดนางนพมาศนะคะ ชิงสายสะพายถ้วยรางวัลเงินรางวัลอะไรก็ว่าไปแล้วก็มีสอยดาวนะคะ มีนักร้องม่วนซื่นโฮแซวนะคะ ก็คือรอแค่สถานที่คอนเฟิร์มตอบเมลกลับข่อยมา ข่อยก็จะจัดการทำตั๋วนะคะ ขายตั๋ว 15 บาทแค่นั้นนะคะ เพื่อเป็นค่าสถานที่ก็คือจบนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ พี่น้องไทยในโครเอเชียเด้อ ผู้ใดพอได้กลับไทย ผู้ใดวีซ่ายังอยู่หรือว่ามีงานต่อ เจอกันวันที่ 9 November นะจ๊ะ ที่ซาเกรบนะ สถานที่ไม่ไกลจากเซ็นเตอร์ รอแค่เขาตอบกลับมาว่า โอเค say yes กับเลยา เลยาขอไปก็คือ ขอเวทีเครื่องเสียงมานะคะ ถ้าไม่มีที่นั่น แต่ตามที่ข่อยรู้ก็คือเขามีเวทีเครื่องเสียง มี indoor เนาะ เพราะว่าเดือนพฤศจิกามันก็หนาวแล้วเนาะ มันหนาวแล้ว มันเป็นลอยกระทง มันเป็นเข้าหน้าหนาวแล้ว ก็คงเป็นข้างใน ก็ส่งเมลไปคุยกับเขาแล้ว รอเขาเสนอราคามา ส่งไป book วัน รอแค่เขาเสนอราคามา ถ้าเรา say yes ก็ yes ตกลงกันตามนั้น ก็จะประกาศจัดทำใดๆ นี่แหละ ซาเกรบต้องระเบิดเป็นไฟ ต้องปะทุเป็นไฟ ขอตัวไปนอนก่อนเด้อครับคนสวย โอ้ ไปนอนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่มาให้กำลังใจกัน ข่อยสิไปตลาดคือกัน ข่อยคือเป็นไอ ข่อยคือเป็นขี้มูก เอ๊ะ มันบ่พอเหล้าเนาะ สองมื้อบ่ได้กินเหล้าเด้พี่น้อง สามมื้อ มื้อนี้ก็บ่ได้กินอีก มื้อนี้บ่มีนัดเนาะจ้ะเนาะ มีนัดพรุ่งนี้นะจ๊ะ ออกไปดริงก์แรงๆนะจ๊ะ พรุ่งนี้มะรืนตืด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  วันนี้ก็อยู่บ้าน วันนี้ก็อยู่บ้าน มาทักทาย FC พี่น้องทั่วไป กดไลค์กดติดตามให้เด้อ ผู้ใดบ่ทันได้ติดตามให้ ไปติดตามเพจให้ข่อยนำแน่ เลยา ตัวภาษาอังกฤษ เขียนว่าชะนีมีช่องก็ได้ เพราะว่าเพจจริงๆที่ใช้ เอ้ย เฟซจริงๆที่ใช้อยู่ทุกวันนี่พี่น้อง มันอิชชูมันแดงเบิดแหม <laughs> มันแดง ข่อยเลยเปลี่ยน ข่อยเลยไปใส่เพจสำรอง มันเปลี่ยน มันแดงเบิด <coughs> เดี๋ยวอัน คุณหมดแม่ก็สิเบิ่งคักๆ แล้วสิวิเคราะห์ให้เด้อจ้ะเด้อ เพิ่นวิเคราะห์มาก็สิดีเบิดหั่นล่ะ แต่ว่าถ้าฟังข่อยบ่ลำเอียงเว้ย แต่ฮอดบทฮ้ายข่อยก็ต้องฮ้ายเด้ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดบ่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณมากๆ สำหรับกำลังใจนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย